สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายวงจรสวิตช์สามทางให้กับเพื่อนๆครับ โดยสวิตช์สามทางนะครับนิยมใช้ต่อกับโคมไฟบริเวณบันได จึงนิยมเรียกว่าสวิตช์บันได หรือสวิตช์ทูเวย์ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ รูปร่างหน้าตาของสวิตช์สามทางและสวิตช์ทางเดียวด้านหน้าก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยสวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะมีขีดสีดำที่ด้านบนของสวิตช์แต่สวิตช์สามทางนั้นจะไม่มีขีดสีดำครับ โดยที่ด้านหลังของสวิตช์สามทางตัวที่ใช้ต่อวงจรในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นของแบรนด์ Panasonic wide serie ในรุ่น ดับเบิลยู อี จี ห้าศูนย์ศูนย์สอง เค ครับ ที่อุปกรณ์นะครับด้านมุมขวาบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของสวิตช์สามทางครับ โดยที่ขั้วด้านบนของสวิตช์นะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขศูนย์ซึ่งทั้งสองรูนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ส่วนด้านล่างของสวิตช์นะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสามครับ โดยการทำงานของสวิตช์สามทางนะครับภายในก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงอยู่ครับโดยจะต่อจากขั้วในหมายเลขศูนย์ไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งหรือขั้วในหมายเลขสามครับ ซึ่งจากรูปตัวอย่างนี้นะครับหน้าสัมผัสก็จะเชื่อมต่อจากขั้วในหมายเลขศูนย์มายังขั้วในหมายเลขหนึ่งครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขศูนย์ให้มาต่อกับขั้วในหมายเลขสามครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขศูนย์ให้มาต่อกับขั้วในหมายเลขหนึ่งครับ เพื่อนๆมาลองชมตัวอย่างการต่อสายใช้งานสวิตช์สามทางสองตัวควบคุมหลอดไฟหนึ่งหลอดกันสักเล็กน้อยนะครับ เริ่มจากการเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลนะครับจากเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสายลายมายังขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวแรกครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายลายจำนวนสองเส้นจากสวิตช์สามทางตัวแรกมายังสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ โดยสายลายในเส้นแรกนะครับเราก็จะเดินสายออกจากขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวแรกไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ และเดินสายลายอีกเส้นหนึ่งนะครับจากขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวแรกไปยังขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสลับขั้วสายได้ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสายลายออกจากขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวที่สองไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสาย neutral นะครับจากขั้ว N ที่โคมไฟไปยัง neutral bar ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ของวงจรครับ ตัวอย่างการเดินสายนะครับ เราก็จะเดินสายลายจากจุดต่อสายลายมายังขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวแรกครับ และเดินสายลายอีกสองเส้นนะครับ จากขั้วในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวแรก มายังขั้วในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ และเดินสายลายออกจากขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวที่สองมายังขั้ว L ของโคมไฟครับ และเดินสาย neutral นะครับจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสาย neutral ต่อไปครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดและปิดโคมไฟจากสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อไร้สาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .